บอกเลยว่าใครนะคะที่ชอบกินยำแซ่บๆนะร้านนี้ก็คือที่หนึ่งมาม่านะคะไข่กุ้งซึ่งไข่เนี่ยก็คือให้มาล้นจาน
แน่นๆอือหือ บอกแล้วว่าจานหนึ่งไม่พอค่ะ อร่อย อืมคุ้ม
ใช่ไหม
คุ้มที่รถติด
ผมที่รสติด
คือมันเหมือนแบบไม่มีใครทำเหมือน
สวัสดีค่ะที่เราทุกคนมาเจอกันนะคะที่ช่อง Amy Kitiya นะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะเราออกมานอกสถานที่เพราะว่าวันนี้เนี่ยนัดน้องแก้วมากินข้าวทุกคนซึ่งร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบร้านยำแรกๆในกรุงเทพเลยที่แบบอร่อยมากและที่ปังกว่ายำนะคะก็จะมีนะเป็นขนมเปี๊ยะนะคะลาวาไส้ทะลักซึ่งตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านการะเกดนะคะซึ่งร้านนี้เนี่ยแอมอะสั่งประจำเลยชอบไปสั่งมากินที่บ้านทุกคนแล้วก็เคยทำคลิปไปแล้วแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาว่าเปิดร้านใหม่นะคะเป็นร้านอารมณ์แบบคาเฟ่นะที่สามารถนั่งได้และที่สำคัญคือเอาน้องหมาน้องแมวมานั่งได้ด้วยทุกคนไม่รอช้าแล้วเดี๋ยวเราอ่ะเข้าไปกินกันเลยดีกว่าโอ้โหทุกคนกลืนน้ำลายไปหลายแล้วแล้วหิวมากนะจ๊ะซึ่งวันนี้เรานัดน้องแก้วมาด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอาหารเนี่ยเป็นยังไงน่ากินแค่ไหนนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะสั่งกันกี่จานนะคะเข้าไปเลยนะคะซึ่งร้านเนี่ยเขาก็เปิดทุกวันเลยนะจ๊ะแล้วก็จะมีนะคะเป็นโซนแบบขนมนะคะจะมีพวกนี่เลยอันนี้นะคะคือเปี๊ยะลาวานะคะที่บอกว่าดังมากแล้วไส้ทะลักแล้วก็อีกอันนึงที่เราชอบมากนะคะก็คือนี่แซนด์วิชวัยเด็กนะคะซึ่งอันเนี้ยเขาจะใส่แบบไส้มาเยอะมากใครเคยกินแซนด์วิชแล้วรู้สึกว่าเคืองนะเวลาได้ไส้น้อยๆนะคะร้านนี้ก็คือใส่มาจุกๆนะคะด้านนี้ก็จะเป็นนะพวกเค้กนะคะซึ่งน้องแก้วเขารออยู่แล้วนะจ๊ะนี่นะคะสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเราไม่ได้ทำคลิปกันนานแค่ไหนละคะ
อุ้ยเป็นปีๆแล้วอะ
น่าจะเกินปีปะคุณหัทยาก็คือโซยก่อนแล้วที่คุณหัทยากินคืออะไรคะต้องเมาหน่อย
อืม มา มาม่าไข่กุ้งเอ้ยไข่กุ้ง
ซึ่งร้านเนี้ยเรียกว่าเหมือนจะเป็น original เลยปะ
อืม
ที่แบบทำร้านแรกๆเลยนะซึ่งปกติเราไม่เคยกินร้านอื่นนะคะร้านนี้ก็คือแบบอร่อยมากนี่เป็นมาม่านะคะไข่กุ้งซึ่งไข่เนี่ยก็คือให้มาล้นจานแล้วคือมาม่าของเขาว่าจะไม่เหมือนร้านอื่นนะเพราะว่าเขาจะทำเป็นเส้นแบบแห้งๆแล้วก็มันจะเผ็ดๆข้างในนะทุกคนแล้วก็อีกเมนูนึงนะคะที่ต้องสั่งนะก็คือกุ้งสดแล้วก็กุ้งสุดผสมกันนะคะก็คือแบบน้ำปลาร้านัวๆนะคะแล้วก็ใครนะคะที่ชอบกินกากหมูนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นปลาร้านัวนะคะกากหมูแล้วก็มีหมูยอด้วยอีกเมนูจ้าที่จัดมานะคะก็คือต้มยำหมูสับทุกคนใครที่ชอบกินนะคะเป็นแบบต้มยำหมูสับหมูสับร้านนี้ก็คือโอ้โหอร่อยมากจัดจ้านสุดๆเราแอบสั่งเป็นกะเพราปลาหมึกมาด้วยนะคะเพราะว่าเราชอบกิน
อร่อย แน่นๆอืม
<laughs> ร้านนี้คือเขาจัดจ้านดีนะทุกคนเดี๋ยวดิฉันนะคะจะกินน้องกุ้งสุกกับกุ้งสดให้ดูกุ้งต้องให้ดูแบบใกล้ๆแล้วจะเห็นว่ามันนัวจริง อือหือ
บอกแล้วว่าจานหนึ่งไม่พอค่ะเนื้ออร่อยจริงอื้อหือให้เลยอ่ะ
คนอยากให้ดู
นี่ หมูเขาแบบ
ต้มยำใส่หมูสับ
แน่นๆอ่ะ
อืม แล้วเป็นหมูแบบหมูติดมันนะทุกคน
อืม
เวลามันกินมันก็จะฟินๆหน่อย แล้วก็ทำเครื่องแบบต้มยำมาไม่เผ็ดเกิน เปรี้ยวๆหวานๆกำลังดี
นี่
แต่เมนูนี้เนี่ยแนะนำนะคะว่า ถ้าเกิดกินที่ร้านแล้วกินไม่หมดอ่ะ ให้ห่อกลับบ้านแล้วไปต้มใส่มาม่าทุกคน
อือหือ
เด็ดมาก แต่มาม่าการะเกดเนี่ยก็คือยืนหนึ่งนะ ล่าสุด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อันนี้คือไม่ได้มีการอะไรเกิดขึ้นนะก็คืออ่ะใครตักมัน
กินอย่างเดียว กะเพราปลาหมึกก็คือจึ้งมากจัดจ้านถึงใจ น้ำมันการะเกดยังให้เป็นมาม่าอยู่ปะ
ใช่ คือมันเหมือนแบบไม่มีใครทำเหมือน
อืม
จริงๆอ่ะอ่ะอาจจะ
มีคนก๊อปเยอะมาก
เออ
อันนี้คือพูดตรงๆอืม
จะบอกว่าแถวบ้านก็มีแต่ว่า มันไม่เหมือน
ฟังไว้นะคะ มันไม่เหมือนจริงที่นี่คือ original
ก็เลยมามานี่ไงเพราะว่านี่อยู่ไกลอืมให้ดูเอาละกัน
มาม่าไข่กุ้งอืม ซากซากที่เหลือไว้เหลือไว้เท่านี้นะคะคือดิฉันกินไปสองคำทุกคน คุณหัทยาก็คือโซยแล้วเพราะว่าคุณหัทยาชอบมาก
อีกไหมล่ะอีกไหมล่ะ
อืม เดี๋ยวจะอีกหนึ่งอีกหนึ่งกินหมดไหม อันนี้คือไข่คนปูจ้ะแต่อยากให้ดูปูเหลือเกิน
เรา
ปูเนี่ยก็คือ
ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ
ให้แบบจุกๆนะจ๊ะให้เหมือนประชด
นี่คือตักไปทุกคำอ่ะ
อืม
ได้ปูทุกอัน
แล้วปูก็คือจุก
แล้วเราต้องใส่กับซีฟู้ดนะ
ๆอือหือ
บอกเลยแม่
อืม ใช่ไหม
คุ้มที่รถติด
ผมที่รสติดชีวิตเนาะ
คุ้มแล้วคุ้มแล้วค่ะ
แต่จริงทุกคนเนี่ยแอมอยากให้ดู
ดูนะตักเข้าไปอ่ะก็คือแบบไข่
อืม อืม
ปูคือได้แบบทุกคำอ่ะ
ใช่แล้วปูอ่ะอยากให้ดูเหลือเกินว่าแบบมันเป็นก้อนๆคือไม่ใช่แบบ
หมุนวน
เศษปูนะจ๊ะเป็นแบบ
หมุนวนเหรอ
ปูก้อนจริงจังนะจ๊ะ ไม่จกตาจ้ะโอ้ย เป็นไข่คนปูท่านผู้ชมที่ขาวๆที่เห็นไม่ใช่ข้าวนะคะ เป็นไข่กับปู
ปู
อืมจะบอกว่า
อืม
ต้องลองไปกินข้าวไข่คนร้านหน่องริมคลอง
อืม
โอ้โห อันนั้นก็ปูแบบ
แบบนี้ อร่อย
อร่อยใช่ไหม สมแล้วที่รสติดเวลากินอะไรที่มันอร่อยอ่ะมันจะฟินทุกคน
แล้วก็อยากกินอีก
กะเพราปลาหมึกอืม
หมึกเน้นๆ
อืม
ต้องมีต้องแบบนี้กะเพราปลาหมึก
อืม นี่จากกะเพราปลาหมึก
อืม
แล้วคุณเขาก็จะใส่น้ำพริกน้ำปลา
โห
ยัดเข้าไปอ่ะสักคำสักคำ นัว
เยี่ยม
ยิ้มอย่างเดียว
อืม
บอกก่อนว่าร้านไม่ได้สปอนนะมานั่งกินกันเองเพราะว่าชอบจริงอร่อยจริง
ใช่ และนี่เป็นคนบอกให้เจบอกว่าพามากินหน่อย
ใช่เพราะมันอร่อย
โอ้โห
หมึกมันสะใจจริง
เต็มคำครับ
อือหือ
ๆเป็นไงเป็นไงอร่อยไหม
หมึกเต็มคำ
อืม
นี่ดูหมึกสิ
เปรี้ยว
อืม
อร่อยมากต้มยำก็ดีเอาแล้ว
ลอย
แนะนำ
แนะนำ
ต้องมา
ต้องมาร้าน
อืม
มาร้าน
มันจะได้อีก feel หนึ่ง คือรสชาติอาหารมันจะสดทุกคน
ส่งถึงนี่ดิเจ้าของร้านโซนราชพฤกษ์
อืม ฝากถึงเจ้าของร้านหน่อยค่ะถ้าเจ้าของร้านดูอยู่เปิดสาขาด้วยค่ะ
โซนราชพฤกษ์
เพราะว่าเขาขับกันมาไกลมากนี่ค่ะกุ้งสุกนะคะ
สำหรับนี่อ่ะอย่างอื่นอ่ะก็อร่อยนะ
อืม
แต่มาม่าผัดไข่กุ้งอ่ะคืออยากให้คนลอง
ที่หนึ่ง
เพราะนี่รู้สึกว่ามันแบบมันไม่เหมือนจริงๆอ่ะ
อยากให้ใครที่เคยกินมาม่าผัดไข่กุ้งนะคะที่บอกว่าร้านไหนอร่อยอยากให้มันลองกินร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เนี่ยถือว่าเป็น
อืม
original
อืมแล้วก็ลองเม้นว่ารู้สึกเหมือนกันไหม
เนาะ เพราะว่านี่ก็กินมาหลายร้านค่ะแต่ว่าร้านเนี้ยก็คือกินอยู่ร้านแรก เราพอเห็นร้านนี้เขาขายดีเนาะก็เริ่มมีร้านอื่นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าที่นี่ก็คือปังจริง แต่ราคาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าราคาอาหารร้านเนี้ยไม่ได้ถูกนะ อันนี้ก็คือต้องพูดตามตรงว่าไม่ได้ถูกแต่อาหารเขาอร่อยจริง
อืม อืม
แล้วก็เขาใช้วัตถุดิบดีทุกคน
อืมแต่นี่รู้สึกว่าราคาอาหารเดี๋ยวเนี้ยก็ค่อนข้างหมายถึงร้านอื่นนะก็ค่อนข้างมีมีราคาแล้วถ้าเป็นนั่งนั่งร้านอ่ะ
อืม อืม ใช่ อืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบอาจจะพอๆกันแต่อาจจะนิดนึงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่นี่ปลาหมึกแบบเวอร์มาก
อืม
หนวดปลาหมึกแบบเวอร์มาก อาหารเต็มคำ
ใช่แล้วตอนเนี้ยก็เต็มท้องแล้ว
กินแล้วเหรอ
แน่น
เต็มท้องเหรอเราจะบอกว่าด้วยความที่วันเนี้ยมาร้านการะเกด
อือหือ
แล้วก็คือไฟเบอร์แดงอ่ะก็คือบนรถหมดแล้ว
อ
รู้ไหมฉันทำไง
ื ม ทำไง
ให้น้องแอดมินส่งมาให้จากบริษัทค่ะ จากบริษัทส่งมาที่ร้าน ความน่ารักก็คือกล่องอะไรคะ
กล่องนี้สำหรับคนพิเศษค่ะ
เออกล่องนี้สำหรับคนพิเศษนะคะ thank you นะคะ แล้วก็จะมีเขียนด้วยอมรีไทยแลนด์กรุบกริบอ่ะแกะกันซะหน่อย
อ่ะแกะ
น้องอมรีนะคะ
ราคาโคตรน่ารักจะบอกจะบอกจะแกะให้
ใช่ เพราะเพราะปกติอ่ะคุณหัทยาคุณฮอเขาจะกินอยู่แล้วไฟเบอร์อมรี่แต่ว่า
ใช สีเขียว
ใช่แต่ว่ารุ่นเนี้ยเป็นสีแดงแล้วคือราคาปกติจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบใช่ปะแต่รุ่นเนี้ยทำมาคือถูกใจมากเพราะมันแค่สามร้อยเก้าสิบทุกคน
ราคาดีมาก
ใช่แต่ว่าเป็น limited ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะคะ ใครที่แบบมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายหรือแบบกินเยอะๆอย่างเงี้ยไปจัดกันได้เลยนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้นะคะออเดอร์ออกไปเกินครึ่งนะคะเออของล็อตแล้ว
ๆอืมรีบๆเลย
ใช่ใกล้หมดแล้วนะคะ ไปสั่งกันได้ที่เพจอมรีไทยแลนด์นะจ๊ะ
นี
อ่ร่อยมากไม่ใส่น้ำตาลด้วย
จัดไป
คุณแก้วหัทยาคือตอนนี้นิ่งแล้วเหรอ
โหกินไปเยอะจัดอะปูครึ่งหนึ่งอะ
ไม่สู้ชีวิตแล้วเหรอ
สู้อยู่นะพุงเนี่ย
<laughs>
เพราะว่ามีอะไรคะเดี๋ยวเรามีอะไรคะ
อามารีค่ะอามารีน้องแดงนะคะ อ่ะเดี๋ยวกินต่อก่อน อืม
background
<laughs> เดี๋ยวชงเลยว่ะความดีงามก็คืออะไรปะกินหลังมื้อหนักได้เลย รุ่นเนี้ย กินหลังมื้อหนักได้เลย แต่น้องเนี่ยก็คือแบบมาแรงจริง เปิดตัววันแรกปั๊บออเดอร์ออกไปเกินครึ่งนะคะ ซึ่งเราทำมาล็อตเดียวทุกคนเราไม่ได้ทำมาเยอะนะ
อืม
และลูกค้าบางคนนะซื้อแบบสิบกล่องอะเยอะมากไม่ใช่บางคนแบบเยอะ
โห แต่นี่ว่าซื้อแบบ
ซื้อสิบกล่องเพราะว่าเป็น limited ไง
ตุนได้ตุนเพราะว่า
ราคาดีอ่ะ
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลย
ใช่
แล้วราคาดีด้วย
ต้องลองให้คุณหัทยากิน
ไลฟ์สไตล์หัทยานะคะจะกินให้ดู
เออ จริงทุกคน เพราะว่าปกติแอมก็จะกินก่อนนอนอะไรเงี้ย
จะบอกว่ารสชาติดีด้วยนะ
ใช
กิน่ง่าย
อือหือ อือหือ เนาะลองไปดูกันทุกคน แค่สามร้อยเก้าสิบเอง ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็จะมากินนะจ๊ะ เป็นเค้กส้ม ดูดิ ดูความน่ากินเค้กก็คือสีฉ่ำมาก ซึ่งจริงๆอะร้านเนี้ยเขาจะดังก็คือปอเปี๊ยะไส้ทะลักใช่ปะแต่เราอะกินกันบ่อยแล้ว
อืมอืมอืม
อันนี้เป็นเค้กส้มเดี๋ยวจะลองกินนะคะ ว่าเป็นไง ชิ้นก็คือจุกๆไปเลย อ่ะ ให้หัทยา
โอ้ย
อืม
อุ้ยดูเนื้อดีนุ่มมากอร่อย
นี่อื้อหื
ด
ม
ู
น่ากินมาก นี่ว่าเค้กต้องฉ่ำแน่เลย
ต้องกินพร้อมกับส้มนะ นายไม่มา ไปก่อนแล้วนะ
หื
อืมอร่อย
ม
บอกไม่ถูก
เค้กละมุนมาก
อืม แล้วส้มอ่ะ
หืม
ฉ่ำอ่ะ
เนื้อละเอียดมาก
เค้กแบบนุ่มอ่ะนี่
ดูเนื้อ
ความเด้ง เจลลี่เจลลี่ แต่ว่าเป็นเนื้อเค้ก
มา อีกสักคำ
อร่อยมาก เค้กส้มอร่อยมาก
อร่อยจริง
มันจะแบบเป็นส้มละมุนละมุนเย็นๆ
อืม
แล้วด้วยความที่แยมเหมือนแยมส้มเขาอะจะแบบละมุนเย็นๆเนาะ
ใช่แต่นี่ชอบเนื้อเค้กอ่ะ
ไม่เปรี้ยวเกิน ไม่หวานเกิน แล้วก็เค้กดีมาก
เนื้อเค้กเนื้อเค้กอร่อย
เนื้อละเอียดอืม
อืม
ทุกคนนั่นแหละ
เนื้ออร่อย
เดี๋ยวเรานะคะ จะให้ตากล้องเนี่ย
ลองชิมบ้าง
ลองชิมบ้างว่าเป็นยังไง อ่ะ ให้ผู้ชาย คุณฮอเป็นคนรักของหวานไหม
กิน
กิน
อ่ะ เดี๋ยวลองให้ผู้ชายสายของหวานลองชิมบ้างนะคะ
คือจะไม่หวานจ๋านะ จะแบบสดชื่นมากกว่านี่ว่า
ใช่
มันจะเป็นแนวสดชื่น ใช่ไหมส้มแบบแตกในปาก
เป็นไง
จุ๊บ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 
คือเอาจริงๆว่าถ้าใครอ่ะมาร้านเนี้ยแล้วเคยกินทั้งเค้กฝอยทองหนมเปี๊ยะหรือแบบแซนด์วิชเขาแล้วอ่ะ
อืม
อยากให้ลองกินเค้กส้มนะเอาครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ลองกินแต่อร่อยนะเป็นไงคุณทอว่าไง
อืม อ๋อ
แบบธรรมชาติอ่ะแบบมีความเป็นแบบกิน
เออ
อ่า
แบบกินเหมือนกินส้มอะไรเงี้ยไม่มีความแบบเป็นเค้กอ่ะ
ใช่ อร่อยอร่อยจริง
อร่อยจริงไม่จริงไม่รู้แต่พี่แอมอ่ะก้อนหนึ่งอ่ะก็คือหมด
ก็คือ หมดคนแรกงงมากทุกคน ก็นั่นแหละวันนี้นะคะ พาทุกคนนะมากินของอร่อยกันที่ร้าน
การะเกดค่ะ
จ้าก็ตั้งอยู่ตรงสุขุมวิทสามหกนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยก็ใกล้บ้านแอมมาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ใครที่แบบไม่เคยมาลองที่ร้านคือปกติสั่งแต่แก๊ปอยากให้มาลองที่ร้านเพราะว่ามันจะอร่อยกว่า
ได้ความสดใหม่
เออ ได้ความสดใหม่อะไรเงี้ย
ได้ความจัดการสวยอะไรต่าง
อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณแก้วไลฟ์สไตล์หัตถยาเจ็ดศูนย์ด้วยนะจ๊ะที่มาอยู่ในคลิปเราแล้วก็ขอบคุณคุณฮอนะคะ คุณฮอก็คือโกย
นี่หมด หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ เค้กหมดแล้วค่ะไวเวอร์นะคะ ก็นั่นแหละใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกเราเนี่ย